ในยุคที่ผู้คนเต็มไปด้วยความเร่งรีบ ข่าวสารไหลบ่า ความคิดฟุ้งซ่าน และอารมณ์ที่กระทบอยู่ตลอดเวลา คำถามหลายคนอยากรู้คือ จะมีวิธีไหนไหมที่ทำให้ใจเราสงบ ท่ามกลางโลกที่ไม่เคยหยุดเคลื่อนไหว พระพุทธเจ้าทรงตอบไว้แล้ว เมื่อกว่า สองพันห้าร้อย ปีก่อน ด้วยคำสอนที่เรียบง่ายและลึกซึ้งที่สุดบทหนึ่ง สติคือประตูสู่การตื่นรู้ และเป็นเครื่องมือที่ทุกคนใช้ได้ในชีวิตจริง ไม่ต้องบวช ไม่ต้องออกจากบ้าน ลองฟังคำถามคำตอบทั้ง ยี่สิบ ข้อนี้ บางทีมันอาจเปลี่ยนวิธีที่คุณใช้ชีวิตไปตลอดกาล ข้อที่หนึ่ง เจริญสติคืออะไรในมุมของพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ตรัสไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตรว่า สติหมายถึงความระลึกได้ว่าตอนนี้กายทำอะไร ใจคิดอะไร ความรู้สึกเกิดอย่างไร และที่ลึกไปกว่านั้น ไม่ใช่แค่รู้ว่าเราทำอะไรอยู่ แต่คือรู้ว่าใจเรากำลังไหลไปทางไหน รู้ว่าเรากำลังหงุดหงิด รู้ว่าเรากำลังหลง รู้ว่าเรากำลังคิดฟุ้งไปเรื่องเมื่อวานหรืออนาคต ไม่ต้องห้าม ไม่ต้องดึง ไม่ต้องดัดแปลง เพียงแค่รู้แบบที่มันเป็น นั่นแหละคือสติ ข้อที่สอง แล้วต้องนั่งสมาธิเท่านั้นหรือถึงจะเรียกว่าฝึกสติ ไม่จำเป็นเลย พระพุทธองค์สอนว่าการฝึกสติเกิดได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเดิน กิน ทำงาน หรือแม้แต่ตอนล้างจาน สิ่งสำคัญไม่ใช่ท่านั่ง แต่คือท่าที่ของใจที่รู้ทันอย่างอ่อนโยน ตัวอย่างปฏิบัติ ตอนเดินรู้สึกเท้ากระทบพื้น ตอนล้างจานรู้สัมผัสของน้ำ ตอนกินข้าวรู้รสโดยไม่ดูมือถือ ตอนพูดกับคนอื่นรู้ทันอารมณ์ตัวเอง จุดเริ่มต้นของสติไม่ใช่ในวัด แต่ในชีวิตประจำวันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ กับสิ่งที่กำลังเกิดแค่นั้นเอง ข้อที่สาม แล้วจะรู้ทันความคิดที่มันเร็วขนาดนั้นได้อย่างไร ความคิดก็เหมือนกระแสน้ำ ห้ามให้มันไหลไม่ได้ แต่เราสามารถเห็นมันไหลได้ การฝึกสติไม่ใช่การพยายามหยุดคิด แต่คือรู้ว่าคิดอยู่แต่ไม่ตัดสิน วิธีปฏิบัติแบบง่ายๆที่สุด พอคิดอะไรขึ้นมาให้พูดในใจเบาๆว่ากำลังคิด กำลังฟุ้ง กำลังห่วง พอรู้ทันได้บ่อยขึ้น จะเริ่มรู้ว่าความคิดมาแล้วไป ไม่ต้องเชื่อตามทุกอย่างที่มันบอก เมื่อก่อนใจเหมือนโดนน้ำพัด แต่ตอนนี้กลายเป็นคนดูน้ำไหล เปลี่ยนจากเหยื่อเป็นผู้รู้ทัน ข้อที่สี่ เจริญสติต้องฝึกนานแค่ไหนถึงจะเห็นผล พระองค์ตรัสไว้ในสุตตันตปิฎกว่า แม้นเพียงชั่วครู่ที่สติเกิดขึ้นย่อมมีอานิสงส์มาก แปลว่าการฝึกสติไม่ใช่เรื่องต้องเก่ง ต้องนาน แต่คือต้องสม่ำเสมอและจริงใจ แนะแนวทางฝึก วันละสามนาทีก็เริ่มได้ ไม่ต้องฝึกครั้งเดียวหนึ่งชั่วโมง แต่ให้ฝึกหลายครั้งในหนึ่งวัน ฝึกตอนกิน ตอนเดิน ตอนพักสายตาจากมือถือ การฝึกบ่อยๆแบบไม่กดดันตัวเองยั่งยืนกว่า เหมือนรดน้ำต้นไม้ทุกวันดีกว่าราดทีเดียวแล้วหวังให้โตเลย ข้อที่ห้า แล้วจะรู้ได้อย่างไงว่าเราฝึกสติถูกทาง ดูที่ใจไม่ใช่ท่า ฝึกแล้วใจอ่อนโยนขึ้นไหม ฝึกแล้ววางได้ง่ายขึ้นไหม ฝึกแล้วรู้ทันเร็วขึ้นไม่จมกับอารมณ์ ถ้าใช่แปลว่าคุณมาถูกทางแล้ว แต่ถ้าฝึกแล้วเครียด ฝึกแล้วรู้สึกผิด ฝึกแล้วต้องบังคับตัวเอง คือผิดทาง พระพุทธเจ้าตรัสว่าสติต้องเดินคู่กับสัมมาทิฏฐิและเมตตา ฝึกแบบแข็งไม่ใช่ทางพุทธ ฝึกแบบรู้ทันและให้อภัยตัวเองนี่แหละทางสายกลาง ข้อที่หก เวลามีคนมาว่าร้ายเราจะเจริญสติยังไงไม่ให้โกรธ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเมื่อถูกกล่าวร้ายจงพิจารณาว่าคำคนนั้นก็เป็นเพียงเสียงที่ผ่านเข้าหู เสียงไม่ได้ทำร้ายเรา แต่ใจที่เป็นรับต่างหากที่ทำให้เจ็บ วิธีปฏิบัติ ทันทีที่มีคนพูดกระทบใจให้รู้ว่าโกรธเกิดแล้ว หายใจเข้าลึกๆแล้วรู้ว่ากำลังหายใจ หายใจออกยาวๆแล้วรู้ว่าใจเริ่มร้อน เพียงรู้เท่านั้นไม่ต้องตอบโต้อะไรทันที เพราะในขณะนั้นคุณกำลังเลือกสติแทนสัญชาตญาณ และนั่นคือการชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทางพุทธ ข้อที่เจ็ด แล้วถ้าใจหดหู่เศร้าเหมือนมีเมฆคลุมอยู่ตลอดเวลาจะฝึกสติยังไงดี พระพุทธองค์ตรัสว่าจงรู้เวทนาในเวทนาโดยความเป็นเวทนา แปลว่าให้รู้ว่าตอนนี้กำลังทุกข์ ไม่ใช่เราเป็นคนทุกข์ วิธีปฏิบัติ เมื่อรู้ว่าใจเศร้าอย่าผลักมันออก ให้นั่งนิ่งๆแล้วรู้ว่าความเศร้ากำลังอยู่ในใจ ไม่ต้องรีบหาย ไม่ต้องรีบดีขึ้น เพียงแค่รู้และยอมให้มันเป็นไป เมื่อเรารู้ทันความเศร้าโดยไม่ต่อต้าน มันจะค่อยๆคลายตัวเหมือนน้ำแข็งที่ละลายเอง เพราะสติคือแสงแดดอุ่นที่ทำให้ความทุกข์ละลายได้โดยไม่ต้องบังคับ ข้อที่แปด แล้วเวลาเราทำงานหนักมาก เหนื่อยล้า ไม่มีสมาธิ จะใช้สติได้ไหม พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้มีสติย่อมไม่หลงในกิจทั้งหลาย แปลว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในงานแบบไหน ก็ยังมีพื้นที่ให้ใจได้รู้ตัว วิธีปฏิบัติ ก่อนเริ่มงานหายใจเข้าลึกๆหนึ่งครั้ง แล้วรู้ว่ากำลังจะเริ่ม ระหว่างทำงานถ้าเราล้าให้หยุดสักห้าวินาที รู้ลมหายใจเข้าออกสักสองรอบ แล้วค่อยกลับมาทำต่อ ไม่ต้องหนีงาน แต่เพิ่มสติเล็กๆระหว่างงาน เพียงเท่านี้จิตก็เหมือนได้พัก ร่างกายทำงานแต่ใจไม่ถูกดูดหมด ข้อที่เก้า เวลามีความคิดวนซ้ำ คิดไม่หยุดจนเหนื่อยจะฝึกอย่างไงดี ในสังยุตตนิกาย พระองค์ตรัสว่าจิตเป็นธรรมชาติที่ไหลไป แต่ผู้มีสติย่อมรู้ว่าจิตกำลังไหล วิธีปฏิบัติ แทนที่จะพยายามหยุดคิดให้รู้ว่ากำลังคิดอยู่ ถ้าความคิดวนเรื่องเดิมให้เปลี่ยนจุดรู้มาที่ร่างกาย เช่นสัมผัสเท้า การหายใจ หรือเสียงรอบตัว ตัวอย่างเช่น ถ้าใจวนเรื่องที่ทำให้เครียด ให้รู้ว่ากำลังคิดเรื่องนั้นอีกแล้ว แล้วหายใจเข้าช้าๆ พร้อมคำว่ารู้ทัน หายใจออกพร้อมคำว่าวางได้ เมื่อรู้ทันแบบนี้บ่อยๆ ความคิดจะอ่อนแรงลง จนเหลือเพียงผู้ดูที่ไม่จม ข้อที่สิบ เวลารู้สึกดีใจตื่นเต้นหรือมีความสุขมากๆ ต้องมีสติไหม ต้องมีครับ เพราะสุขก็เป็นของไม่เที่ยง พระพุทธเจ้าตรัสว่าแม้นสุขก็เป็นเหตุแห่งทุกข์หากยึดไว้ วิธีปฏิบัติ เวลารู้สึกดีให้รู้ว่ากำลังสุข ไม่ต้องห้ามแต่ไม่ต้องเกาะ แค่รู้เฉยๆว่าสุขนี้ก็เปลี่ยนได้ เช่นวันนี้ดีใจมาก ได้รางวัล ได้คำชม ให้รู้ว่าดีใจอยู่ แล้วปล่อยให้ใจสงบลงอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อเรามีสติแม้ในเวลาสุข เราจะไม่หลงในสุขนั้น และจะไม่ตกใจเมื่อสุขหายไป ข้อที่สิบเอ็ด ถ้าอยู่ในสังคมที่วุ่นวายเสียงดัง หลากหลายอารมณ์จะเจริญสติอย่างไง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในอานาปานสติสูตรว่า แม้นอยู่ท่ามกลางหมู่ชนก็สามารถฝึกสติได้ไม่ต่างจากอยู่ในป่า เพราะสติอยู่ที่ใจไม่ใช่ที่สถานที่ วิธีปฏิบัติให้เราฝึกกลับมาอยู่กับลมหายใจเสมอ แม้นคนรอบข้างจะพูดจาดัง อารมณ์ขึ้นลง เราไม่ต้องไปรับทุกอารมณ์เข้ามาเป็นของตัวเอง ลองใช้คำว่ารู้เฉยๆเป็นเข็มทิศในใจ รู้ว่าเขาโกรธ แต่ไม่เอามาใส่ใจ รู้ว่าเสียงดัง แต่ใจยังนั่งนิ่งได้ เพราะสติที่อยู่กับลมหายใจคือพื้นที่สงบที่พกติดตัวไปได้ทุกที่ ข้อที่สิบสอง ถ้าอยู่ในบ้านที่มีคนชอบพูดลบ ทำให้เราจิตตก จะใช้สติแบบไหนดี พระพุทธองค์ตรัสไว้ในธรรมบทว่า เสียงด่าว่าเป็นเพียงลมที่ออกจากปากคนอื่น แต่ถ้าใจเราไม่ยินดีก็เป็นเพียงเสียงผ่านไป วิธีปฏิบัติ เวลาฟังคำพูดลบให้รู้ทันใจเราก่อน เราเศร้าเพราะเขาพูด หรือเพราะเราเชื่อ หายใจเข้าพร้อมคำว่ารู้ทัน หายใจออกพร้อมคำว่าไม่รับ ถ้าเราฝึกอย่างนี้บ่อยๆ เราจะเริ่มเห็นว่าไม่มีใครทำร้ายเราได้จริงนอกจากใจที่ลืมสติ ข้อที่สิบสาม เวลาขับรถแล้วโดนบีบแตรปาดหน้า โมโหมากเลย จะฝึกสติยังไง พระพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามให้เรารู้สึกโกรธ แต่ท่านตรัสว่าจงรู้ว่าโกรธเกิดขึ้น แล้วให้มันดับไปโดยไม่สานต่อ วิธีปฏิบัติ ทันทีที่โดนปาดหรือบีบแตรให้รู้ว่ากำลังโมโห หายใจเข้ายาวๆ แล้วท่องในใจว่าใจร้อน หายใจออกช้าๆ แล้วท่องว่าใจเย็น ไม่ต้องตอบโต้อะไร แค่รู้แล้วปล่อยผ่าน เพราะถ้าเราชนะอารมณ์ได้ตอนขับรถ เราก็ชนะได้ในทุกที่แม้ในสนามชีวิตจริง ข้อที่สิบสี่ เวลากินอาหารเราควรเจริญสติอย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในสติปัฏฐานสูตรว่า ขณะบริโภคอาหารให้รู้ว่าเรากำลังเคี้ยว กำลังกลืน และรู้ความพอประมาณ วิธีปฏิบัติ เวลากินให้รู้ตัวขณะตัก ขณะเคี้ยว ขณะกลืน ห้ามดูมือถือ ห้ามดูซีรีส์ไปด้วย ถ้าเผลอรีบกิน ให้รู้ว่าความอยากเข้ามาครอบงำแล้ว กลับมาช้าๆ กับรสกลิ่น สัมผัสตรงหน้า อาหารจะอร่อยขึ้น ใจจะสงบขึ้น และเราจะรู้ว่าทุกคำที่ใส่ปากกำลังฝึกการรู้ทันอย่างแท้จริง ข้อที่สิบห้า แล้วเวลาอยู่กับคนที่เรารัก จะใช้สติอย่างไรไม่ให้หลงมากเกินไป พระพุทธองค์ตรัสว่าความรักไม่ใช่ปัญหา แต่ความหลงจึงเป็นทุกข์ รักที่มีสติจะให้ความเข้าใจไม่ใช่เรียกร้อง วิธีปฏิบัติ เวลารู้สึกหลงไหลให้รู้ว่ากำลังหลง เวลาคิดถึงเขามากๆให้รู้ว่าใจเรากำลังล่องลอย กลับมาอยู่ลมหายใจสักสามรอบ แล้วถามใจว่าเรากำลังรักหรือเรากำลังอยากครอบครอง รักที่มีสติจะเป็นอิสระ แต่รักที่ไม่มีสติจะกลายเป็นพันธนาการให้ทั้งสองฝ่าย ข้อที่สิบหก ถ้าเรากำลังพูดอยู่แล้วเผลอพูดแรง พูดประชด จะรู้ทันสติทันทีได้ไหม พระพุทธเจ้าตรัสว่าคำพูดเปรียบเสมือนลูกศร ถ้าพุ่งออกไปแล้วย่อมย้อนกลับไม่ได้ แต่เรายังสามารถรู้ทันระหว่างที่มันกำลังพุ่งได้เสมอ วิธีปฏิบัติ ฝึกฟังเสียงของตัวเองขณะพูดว่าเสียงเรานุ่มหรือแข็ง ฝึกหยุดหายใจหนึ่งจังหวะก่อนตอบทุกครั้ง ถ้าหลุดพูดแรงไปให้รู้ว่าโมหะครอบงำคำพูด กลับมาขอโทษด้วยความจริงใจและรู้ให้ทันใจเราเอง ว่าทำไมพูดเช่นนั้น เพราะสติที่รู้ทันคำพูดคือประตูของเมตตาที่ไม่ต้องให้ใครเตือนเราก็กลับมาได้เอง ข้อที่สิบเจ็ด เวลาเหนื่อยมากจนหมดแรงอยากฝึกสติจะทำอย่างไรดี พระพุทธเจ้าตรัสในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรว่า อย่าตึงเกินไป อย่าหย่อนเกินไป ทางสายกลางคือคำตอบ วิธีปฏิบัติ ถ้าเหนื่อยล้าไม่ต้องฝืนฝึกเข้ม เปลี่ยนมาใช้สติอ่อนโยน เช่น นอนหงาย หายใจช้าๆ แล้วรู้ลมหายใจ เดินช้าๆในห้อง เปิดไฟสลัวๆ รู้ฝ่าเท้าก้าว ลูบหัวตัวเองเบาๆ แล้วพูดว่าไม่เป็นไรในใจ อย่าคิดว่าเหนื่อยแล้วหมดสิทธิ์ฝึก เพราะบางครั้งสติที่อ่อนโยนคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวันที่ใจหมดแรง ข้อที่สิบแปด เวลารู้สึกผิดกับอดีต เจ็บกับเรื่องเก่าๆ สติจะช่วยได้ยังไง พระพุทธเจ้าตรัสในอุปริปัณหสูตรว่า ความคิดถึงอดีตย่อมนำพาใจให้หลงทาง จงฝึกรู้ว่าใจไปอยู่ไหนแล้วพามันกลับมา วิธีปฏิบัติ เวลาความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นมา ให้รู้ว่าใจไม่อยู่ตรงนี้แล้วหายใจเข้ายาวๆ พูดในใจว่าตอนนี้ หายใจออกช้าๆ พูดในใจว่าวางได้ ให้ฝึกอย่างนี้ไม่ต้องหลบอดีต แค่รู้ทันว่าทุกครั้งที่เราคิดซ้ำ เรากำลังสร้างความทุกข์ซ้ำด้วยตัวเอง ข้อที่สิบเก้า จะฝึกสติขณะอยู่ในโลกโซเชียลยังไงให้ไม่หลง พระองค์ตรัสว่า โลกนี้คือสิ่งล่อลวงอย่างมหาศาล แต่ผู้รู้ทันย่อมไม่เป็นทาสของสิ่งล่อลวง วิธีปฏิบัติ ก่อนหยิบมือถือให้ตั้งเจตนาไว้ว่าจะเข้าเพื่ออะไร ขณะเลื่อนฟีดให้รู้ว่ากำลังเสพ ถ้าเจอภาพที่กระตุ้นความอยากให้รู้ทันว่าตัณหามาแล้ว ฝึกวางมือถือลงกลางคันแม้ใจยังอยากดู ทุกการหยุดก่อนที่อยากเต็มที่ คือการฝึกตัดกระแสกรรม และทุกการรู้ทันบนโซเชียล คือชัยชนะของจิตที่ไม่หลงทาง ข้อที่ ยี่สิบ เจริญสติมากๆแล้วจะกลายเป็นคนนิ่งเฉยหรือไม่ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้มีสติย่อมไม่เฉยชา แต่กระทำทุกอย่างด้วยปัญญา วิธีปฏิบัติ สติไม่ได้ทำให้เราเฉย แต่ทำให้เราไม่หลง ถ้าเรารู้ทันอารมณ์ ก็เลือกตอบสนองได้อย่างถูกจังหวะ ไม่ใช่ไม่พูด แต่พูดเมื่อควร ไม่ใช่ไม่ทำ แต่ทำเมื่อถึงเวลา ผู้มีสติจึงไม่ได้หลบโลก แต่อยู่ในโลกอย่างไม่หลงโลก เพราะชีวิตไม่เคยอยู่ที่อดีตหรืออนาคต แต่อยู่ตรงจุดที่เรารู้ทันเท่านั้น ทุกขณะจิตที่เรารู้ว่าเรากำลังคิด พูด ทำอะไร คือลมหายใจของการตื่น คือลมหายใจของความเปลี่ยนแปลง พระพุทธองค์ไม่ได้สอนให้เราฝึกจนถึงจุดสุดยอด แต่สอนให้เรารู้ทันทุกย่างก้าวอย่างไม่ประมาท และนั่นคือหนทางเดียวที่นำไปสู่ชีวิตที่เบาขึ้น ดีขึ้น และพ้นทุกข์ได้จริง จงจำไว้ว่าเจริญสติไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่ แต่เป็นเรื่องเล็กๆที่ต้องทำให้บ่อยที่สุด หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อชวนกันมาใช้ธรรมะในการใช้ชีวิต ขอทุกท่านมีสติ มีปัญญา และเดินทางธรรมอย่างมั่นคง แล้วจะเข้าถึงนิพพานได้ในสักวันหนึ่ง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สาธุ